ใครที่กดลิงก์แล้วนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาเลยค่ะ มันจะมีสองไฟล์ให้ดาวน์โหลด แนะนำว่าให้กดอันแรกนะคะ กดเลยค่ะ ใครจะกดอันที่สองก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็ได้เหมือนกันเนาะ รอหกวิค่ะ รอไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดเลยค่ะ แต่ว่าลิสจะไม่ดาวน์โหลดเนาะ ทุกคนบอกว่าแล้วจะอัปเดตเกมยังไงล่ะคะพี่ ทุกคนก็แค่กดเข้าไปที่ Play Store เลยค่ะ แล้วค้นหาคำว่า The Sims Free Play ถ้าหน้าตามันไม่เหมือนกับที่พี่ให้ดาวน์โหลดนะคะ หรือเวอร์ชันมันเปลี่ยน ทุกคนก็สามารถเอาลิงก์ที่พี่ให้ไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยเนาะ ก่อนที่ทุกคนจะลบเกมทิ้งนะคะ ทุกคนต้องเซฟเกมไว้ก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่มีของเยอะนะคะ หรือแบบมีของแบบเสื้อผ้าหน้าผมเอยแบบเยอะๆนะคะ ทุกคนต้องเซฟเกมไว้เลยนะคะ แล้วค่อยลบนะคะ แต่ถ้าใครยังเซฟไม่เป็นนะคะ สามารถบอกพี่ได้เลยนะคะ อยากให้พี่ทำคลิปสอนก็กดไลค์กันเยอะๆ แล้วก็กดติดตามกันเยอะๆนะคะ พี่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ